สวัสดีค่ะทุกคน หลังจาก ไปตั้งสติแล้วก็เรียบเรียงไทม์ไลน์มา เดี๋ยววันนี้ชิงจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะแชร์เป็นข้อมูลให้ทุกคนเป็นประสบการณ์ไว้ด้วยกันนะคะ หลังจากวันที่ 23 สิงหาที่เรารู้แล้วว่าน้องแฟรงค์เป็นมะเร็งที่คอ เป็นมะเร็งเซลล์ผิวหนัง ชนิดที่ไม่ตอบสนองต่อคีโม แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นบวกกับขนาดที่เป็นมันใหญ่มากจนไม่สามารถผ่าตัดได้เปอร์เซ็นต์ที่จะรอด
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนานไม่ไปไปตอนกูไม่อยู่อะแฟน
แฟรงค์แฟรงค์รู้จักชื่อตัวเองเปล่าแฟรงค์
ฮะเรียกผมไหมฮะ ที่รักเอาบอลไปซ่อนไว้ไหน ได้ผลหรอก เสียงอะไรวะ
ขอบคุณแฟรงค์ด้วยที่เข้ามาในชีวิตพวกเรา ขอโทษที่อาจจะไม่ใช่ เจ้านายที่ดีที่สุด ยังไม่ได้พาไปเที่ยวทะเลเลย มีหลาย